สวัสดีค่ะโรสนะคะค่ะวันนี้โรสก็จะมาเมาส์โมเมนต์เอิร์ทมิกนะคะจะมาพูดถึงโมเมนต์ของพี่เอิร์ธน้องมิกที่เกิดขึ้นในต้นเดือนมีนาคมนี้นะคะกับโมเมนต์ลูกเขยคนโปรดกับการทำบุญขึ้นบ้านใหม่ของน้องมิกซิลนั่นเองอย่างที่เราเห็นกันเนาะใน EMS Earth Mix Space EP ล่าสุดเนี่ยจะเห็นว่าน้องมิกเนี่ยกำลังตกแต่งบ้านอยู่นะคะแล้วก็บอกว่าตกแต่งไป 80% แล้วแปลว่าน่าจะใกล้เสร็จแล้วนะเนาะมาวันที่2มีนาคมน้องมิกเขาก็ได้ทวิตว่าจะย้ายแล้วน่าจะตกแต่งเสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วก็เตรียมที่จะย้ายเข้าไปอยู่ในบ้านใหม่แล้วนะคะย้ายจากคอนโดที่อโศกมาอยู่ที่บ้านหลังใหม่นี้นะคะ ก็ไม่รู้ว่าบ้านของน้องอยู่แถวไหนนะแต่โรสคิดว่าน่าจะอยู่ไม่ไกลไม่ไกลจากบ้านพี่เอิร์ธหรอกน่าจะอยู่แถวแถววังนานั่นแหละอ่ะทีนี้มาวันที่4มีนาคมนะคะก็เป็นวันที่คิดว่าน้องมิกน่าจะเป็นวันที่มีความสุขของน้องเลยแหละเพราะว่าเป็นวันที่น้องมิกได้เจอกับคุณพ่อและคุณแม่นะคะคุณพ่อคุณแม่ก็คือมาหาที่บ้านใหม่เลยนะได้ยินมาจากอะไรสักอย่างนี่แหละเหมือนน้องมิกเคยพูดเอาไว้ว่าแบบไม่ได้กลับลำปางนานมากๆแล้ว น่าจะเป็นคำถามอะไรสักอย่างจากแฟนคลับเนี่ยแหละที่เขามีโอกาสได้วิดีโอคอลกับเอิร์ธมิกแล้วเขาถามอะไรสักอย่างน้องมิกแล้วน้องมิกก็บอกว่าไม่ได้กลับบ้านนานมากแล้วลำปางนี่ไม่ได้กลับเลยไม่ได้เจอคุณพ่อคุณแม่เลยน่าจะประมาณ2ปีได้มั้งถ้าเราจำไม่ผิดนะน้องมิกเหมือนจะบอกว่า2ปีไม่ได้กลับบ้านเลยนะคะ แต่คิดว่าเขาน่าจะได้คุยกันนะอาจจะโทรคุยอาจจะวิดีโอคอลบ้างนะคะแต่ก็ไม่สู้ได้เจอกันแบบต่อหน้าเนาะเจอตัวจริงเนาะครั้งนี้น้องก็ได้เจอแล้วน่าจะ happy มีความสุขเลยนะคะซึ่งน้องมิกก็ได้มา Twitter ด้วยนะคะน้องมิกบอกว่าไม่เจอม้ากับป๊านานมากแล้วก็มีทวิตด้วยว่า แม่จะอยู่ด้วยแล้วมีคนดูแลแล้วอันนี้เคยได้ยินน้องมิกพูดเอาไว้เหมือนกันว่าเหมือนคุณแม่เขาจะมาอยู่ด้วยนะคะน้องมิกไม่ได้อยู่คนเดียวก็จะมีคุณแม่มาช่วยดูแลด้วยตอนที่เห็นบ้านน้องมิกอะใน EMS อะก็รู้สึกเหมือนกันว่าบ้านน้องกว้างแล้วก็ใหญ่มากๆเลยนะแบบรู้สึกแบบเอ๊ะถ้าอยู่คนเดียวจะเหงาไหมอยู่คนเดียวจะดูแลทั่วถึงหรือเปล่าที่แท้ก็คือเดี๋ยวมีคุณแม่มาอยู่ด้วยนั่นเองนะคะก็ดีมากๆเลยเนาะ <laughs> คุณแม่ก็อาจจะมาช่วยดูแลหลานๆด้วยเนาะเด็กๆเด็กๆบ้านอโศกก็จะย้ายมาอยู่บ้านใหม่แล้วแหละบ้านใหม่อยู่แถวไหนอยากจะเรียกชื่อให้ถูกจะได้เป็นแบบว่าบ้านบางนาก็บ้านบางนาหรือว่าถ้าเกิดว่าอยู่บางนาด้วยกันเราก็เรียกเป็นบ้านบางนาสาขา2อะไรอย่างเงี้ยดีไหม <laughs> นอกจากโมเมนต์ครอบครัวที่เป็นโมเมนต์แห่งความสุขแล้วนะคะวันที่4มีนาคมเนี่ยก็ยังมีโมเมนต์ที่ได้มาจาก IG Story ของพี่แปะนะคะซึ่งโมเมนต์เนี้ย feel แบบประมาณแบบ ลูกเขยมาเจอแม่ยายครั้งแรก feel เป็นประมาณนั้นเลยก็คือในวิดีโอเดี๋ยวก็จะเห็นเป็นพี่เอิร์ธเป็นน้องบิ๊กแล้วก็มีคุณแม่ยืนอยู่นะคะซึ่งเป็นช่วงที่เขากินข้าวกันแหละน่าจะข้าวเย็นเนาะซึ่งรู้สึกว่าจะมีเป็นขนมจีนน้ำเงี้ยวนะคะ ก็บ้านน้องมิกเป็นคนเหนือเนาะก็เลยเอาอันนี้มารถไม่รู้ว่าคุณแม่ทำมาหรือว่าคุณแม่ซื้อมานะคะแต่พี่เอิร์ธก็แบบเหมือนชอบมากบอกอุ้ยขนมจีนน้ำเงี้ยวอร่อยมากเลยนะคะแบบชอบมากอร่อยมากแล้วเดี๋ยวจะแวะมาบ่อยๆนะคะซึ่ง คุณแม่ก็บอกว่าอันนี้เป็นน้ำเงี้ยวน้ำยาก็น่าจะเป็นแบบขนมจีนน้ำเงี้ยวกึ่งน้ำยาใส่แบบใส่กะทิด้วยเขาก็เลยบอกว่าเป็นกึ่งน้ำยานะคะเพราะว่าน้ำเงี้ยวปกติไม่ได้ใส่กะทิเนาะโรสก็ไม่ใช่คนเหนือโรสไม่เคยกินแบบต้นตำรับนะถ้าเคยกินแบบที่ร้านขนมจีนเขาขายอะแบบนั้นอะโรสก็ว่าก็อร่อยดีโรสก็ชอบนะขนมจีนน้ำเงี้ยวอะจริงๆเมื่อก่อนอะไม่รู้จักเลยแต่ว่าที่ทำงานเก่า เพื่อนร่วมงานอะเป็นคนเหนือเยอะมากแล้วเขาก็บอกว่าขนมจีนน้ำเงี้ยวเป็นอะไรที่เด็ดมากเธอต้องลองก็เลยได้ลองก็รู้สึกแบบ ก็อร่อยดีนะ แบบสีมันแดงอ่ะสีแบบแดงๆก็แบบคิดว่าจะเผ็ดปรากฏว่ามันไม่เผ็ดเลยซึ่งพี่เอิร์ธก็ชอบมากๆนะก็เลยชมว่าแบบอร่อยมากๆเลยชอบมากๆเลยจะแวะมาทานบ่อยๆซึ่งพอพี่เอิร์ธพูดอย่างนี้น้องมิกเขาก็ทำหน้าแปลกๆคือรถไม่รู้ว่าสีหน้าน้องมิกแปลว่าอะไร จะหมายความว่าคุณแม่ไม่ได้ทำหรือเปล่าคุณแม่แบบว่าคุณแม่ไม่ได้ทำนะอันนี้คุณแม่ซื้อมาอย่างนี้หรือเปล่าหรือว่าแบบเอ๊ะพี่ที่บอกว่าจะมาบ่อยๆ <laughs> อย่างนี้หรือเปล่า อุ้ย
ขนมจีนน้ำเงี้ยวอร่อยมากครับ
โอ้
เยี่ยมเลยวันหลังจะมากินใหม่ ครับผม
น้ำเงี้ยวกึ่งน้ำยา
น้ำยาอะไรฮะ
น้ำเงี้ยวกึ่งน้ำยาคือถ้าน้ำเงี้ยวจริงๆเขาไม่ใส่กะทินะอันนี้แม่ไปผัดกับไอ้กะทิมะพร้าวไง
อ๋อ
อื
ครับแต่เลือดอร่อยมากเลยครับ
ม
ฮะ
เลือด
แม่บอกแม่ไม่ได้เอา
<laughs>
เลือดต้องซื้อมาหนู
โอเค
เลือดเหรอ
อ๋อเลือดอร่อยอร่อยแล้วไม่กินกุ้งอ่ะ
<laughs> เลยครับ
เออ
กินหมดแล้ว
อ๋อ
อร่อยอะไรไปกินกุ้งเนาะ
โอเค กินหมดเลย
น้องมิกอร่อยไหมครับไม่เคยได้กินนานแล้ว
ทำไมทำหน้าอย่างนั้นนะ
น้องจูเนียร์ล่ะ
ผมรู้ความจริงอะไรบางอย่าง
เผ็ดไหม
ความจริงว่า
จะกิน
บอกไม่ได้ตรงนี้
เนี่ยมันจะเผ็ดหน่อยนะลูกกินได้ไหม
ได้แม่
แต่ก็คือปลื้มปิ่มปลื้มปิ่มมาก จริงๆวันนั้นนะวันที่4มีนาคมก็ไม่คิดว่าพี่เอิร์ธจะไปโผล่ที่บ้านของน้องมิกนะวันนั้นน่ะก็จะเห็นเป็นน้องมิกก็ลง IG Story ที่แบบเหมือนกับว่ากุมขมับอะไรประมาณเนี้ยเซลฟี่หน้าตัวเองแล้วกุมขมับเพราะว่าตั้งแต่วันที่ 14 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาน้องมิกเขาก็เริ่มฝึกงานแล้วนะทุกคนแล้วแบบเหมือนกับว่ามันน่าจะหนักมากๆอ่ะช่วงบ่ายๆเกือบบ่ายสองเนี่ยก็จะเห็นพี่เอิร์ธอ่ะนั่งรถเบาะแดงของตัวเองนั่นแหละแต่ว่าไม่รู้ไปที่ไหนดูอารมณ์ดีเลยกินผลไม้แบบอารมณ์ดีมากๆเลยน่าจะเป็นฝรั่งหรือเปล่าเราก็ไม่รู้เหมือนกัน ก็สุดท้ายก็คือมาโผล่ที่บ้านของน้องมิกนั่นเองนะคะในวันนั้นอ่ะพี่เอิร์ธเขาก็ได้ลง IG Story นะคะเป็นรูปไฟอ่ะไฟในบ้านน้องมิกอ่ะที่เป็นรูปเหมือนพระจันทร์อะไรเงี้ยซึ่งบางคนก็บอกว่าเหมือนเป็นรูปโลกแต่ว่ารู้สึกว่ามันเป็นรูปพระจันทร์อันนี้ความรู้สึกรถว่ามันเป็นรูปพระจันทร์นะคะซึ่งก่อนหน้านี้ วันที่ 28 กุมภาพันธ์อ่ะน้องมิกอ่ะเขาก็เคยลงรูปนี้นะคะเป็นรูปใน IG นะคะแล้วก็ใส่แคปชั่นว่า As We Dream นะคะ ซึ่งพี่เอิร์ธก็ไปชมด้วยนะว่าสวย อันนี้โรสไม่รู้ว่าพี่เอิร์ธเป็นคนเลือกหรือเปล่า โรสจำไม่ค่อยได้ ถ้าใครรู้บอกโรสได้นะ แต่โรสคิดว่าน่าจะพี่เอิร์ธนั่นแหละเป็นคนเลือกเนาะ เพราะว่าดูใน EMS อะถ้าอันไหนที่พี่เอิร์ธเป็นคนช่วยคิด พี่เอิร์ธก็จะ proud to present มากๆเลย อย่างอันนี้ก็จะมาชมข้างใต้ว่าสวย ซึ่งก็มีคนแซวอะว่าหมายถึงโคมไฟหรอ หรือว่าหมายถึงเจ้าของโคมไฟหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ As we dream ประโยคนี้โรสนึกถึงเพลงที่น้องมิกร้องวันคริสต์มาสอะที่แบบ As we dream <laughs> เพลงนั้นน่ะนึกถึงไม่รู้ว่าน้องมิกนึกมาจากประโยคท่อนนี้หรือเปล่า แต่ as we dream ก็คือเหมือนอยู่ในความฝันใช่ไหม และวันต่อมานะคะ ติดๆกันเลยก็คือวันที่ 5 มีนาคมก็เป็นวันที่น้องอ่ะทำบุญขึ้นบ้านใหม่นะคะ ซึ่งแต่ละรูปที่ถ่ายออกมาก็คือแบบ คือเอิร์ธมิกต้องนั่งคู่กันอ่ะ นั่งข้างกันอ่ะ ดูเผินๆ feel เหมือนงานหมั้นเช้าอ่ะ งานเช้าอ่ะทุกคน <laughs> งานแต่งตอนเช้าเขาเรียกว่างานหมั้นหรือเปล่า feel เหมือนอย่างนั้นเลยอ่ะ ก็ไม่ได้อยากจะแซวแต่ว่า feel มันให้อ่ะ มันได้จริงๆ แล้วทีนี้ก็จะมีเป็นจูเนียร์ด้วยนะคะ จูเนียร์ถ้าเราจำไม่ผิดเขาเป็นเด็กของพี่แปะใช่ไหม เป็นเด็กในการดูแลของพี่แปะเหมือนกับน้องมิกอะไรอย่างเงี้ย ก็คือนอกจากน้องมิกแล้วพี่แปะเขาก็ดูแลจูเนียร์ด้วย ก็เลยเหมือนกับว่าได้ไปไหนมาไหนบ่อย ซึ่ง เหมือนกับว่าจูเนียร์เขาก็เคยได้เจอน้องมิกบ่อยอยู่เหมือนกัน แล้วก็มีคนเหมือนน่าไป ship เรือคู่นี้หรือเปล่า ทำให้เกิดเป็นแฮชแท็กจูเนียร์มิกขึ้นมา ซึ่งจูเนียร์เขาก็เลยได้ปล่อยรูปออกมานะคะ ซึ่งรูปนี้เป็นรูปครอบครัวที่อบอุ่นมากๆเลย ก็คือจะมีน้องมิก มีคุณพ่อคุณแม่ของน้องมิก แล้วก็มีพี่เอิร์ธอยู่ในนั้นนะคะ แล้วก็คือรูปเนี่ย feel แบบลูกเขยคนโปรดอะทุกคนมากๆเลย น้องมิกก็นั่งอยู่ข้างหน้าใช่ไหม คุณแม่เขาก็จับไหล่น้องมิกด้วยแหละ แล้วก็ แต่พี่เอิร์ธเนี่ยก็คือ feel แบบว่าได้รับความรักเต็มที่มากลูกเขยคนโปรด <laughs> อย่างนั้น feel ยังไงอย่างนั้นเลย เพราะว่าแบบคุณพ่อคุณแม่ก็คือดูปลื้มปิ่มกับพี่เอิร์ธมากๆนะ ดูเอ็นดูพี่เอิร์ธมากนะ อย่างเสียงที่พูดตอนที่คุยกับพี่เอิร์ธก็คือน่ารักเหมือนกันนะคะ ที่คุณแม่คุยด้วยใน IG Story ที่พี่แปะถ่ายลงมานะคะอ่ะ อันนี้จูเนียร์นะคะ เขาได้ลงรูปนี้มาเพื่อที่จะระเบิดเรือจูเนียร์มิกทิ้งนะคะ เขาบอกว่าเจอแฮชแท็กจูเนียร์มิกแล้วงงเลยขอปารูปนี้ระเบิดเรือทิ้งหน่อยละกัน 55 อ่ะ แฮชแท็กเอิร์ธมิก แล้วก็แท็กพี่เอิร์ธน้องมิกไปเลย แล้วก็เขียนว่า shipper <laughs> จูเนียร์เป็น shipper เหรอคะ เห็นมีเป็นที่เหมือนพี่โซอ่ะเขาไปถามจูเนียร์อยู่เหมือนกันนะ ว่าแบบรู้ความลับอะไรมาอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งจูเนียร์ก็ทำเป็นล็อกแรกล็อกแรกแบบว่าไม่รู้อะไรเลยอะไรอย่างนั้น เขาต้องกุมความลับอะไรสักอย่างเขาถึงขั้นแบบว่าระเบิดเตือจูเนียร์ของตัวเองทิ้งนะคะ <laughs> ที่เป็นตัวเองกับน้องมิกทิ้งเลยนะ หรือว่าเอามาปฟกจริงๆอะคะเอยังไงอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันอ่ะทุกคนมาวันนี้วันที่8มีนาคม พูดเลยวันนี้คือขิงเยอะมากๆและขิงที่ว่าไม่ได้มาจากมอซอมิกซิลนะคะขิงอันนี้มาจากไร่ใหม่ของคุณดิเอิร์ธนั่นเอง คือรู้อยู่แล้วแหละว่ามิกซิลขิงเก่งแต่ก็ไม่คิดว่าดิเอิร์ธจะขิงเก่งขนาดนี้นะคะ นึกถึงบทหนึ่งในพินัยกรรมกามเทพที่เหมือนกับว่าสวินบอกว่าอะไรอะเหมือนทำไมถาวกรแบบพูดจาอย่างนี้อะไรเงี้ยแล้วถาวกรก็บอกว่าก็ติดมาจากสวินนั่นแหละอันนี้ความขิงก็น่าจะเหมือนกับในบทนี้หรือเปล่าที่มันติดต่อกันได้ส่งผลต่อกันได้นะคะทำไมพี่เอ๋ยขิงกิ่งขนาดนี้เป็นเพราะมอซอหรือเปล่า อ่ะขิงยังไงเดี๋ยวทุกคนจะงงก็คือวันนี้นะคะตอนประมาณแบบช่วงเช้าอะไรเงี้ยน้องมิกเขาก็ได้ ทวิตนะคะว่ารีวิวอเนสตายตายอย่างเขียดกลับมาคือหลับตายไม่เอาอะไรทั้งสิ้นนะคะนอกจากนี้ก็คือน้องได้ลง IG Story เป็นแบบเซลฟี่ตัวเองน่ะน่าจะอยู่ในชุดที่ปฏิบัติการอยู่นะคะแล้วก็เขียนว่าลาแล้ว น่าจะเหนื่อยมากจริงๆกับการฝึกงานครั้งนี้อเนสคืออะไรเราไม่แน่ใจเดี๋ยวเราลองหาดูหน่อย ทุกคนเราหาเจอแล้วอเนสน่าจะมาจาก anesthesia งานด้านวิสัญญีหน้าที่ของวิสัญญีสัตวแพทย์และสัตวพยาบาล วิสัญญีวิทยาเป็นวิชาที่ต้องประยุกต์ใช้ความรู้กว้างขวางทั้งทางกายวิภาคเภสัชวิทยา สรีรวิทยาและพยาธิวิทยาทั้งยังต้องปรับจุดประสงค์และการรักษาของศัลยสัตวแพทย์ทุกสาขาที่ผ่าตัดสัตว์ป่วยวิสัญญีสัตวแพทย์ต้องเข้าใจว่าแต่ละโรคทำให้เกิดความผิดปกติอะไรบ้างต้องผ่าตัดอะไรใช้เวลานานเท่าใดมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรเกิดขึ้นกับสัตว์ป่วยตั้งแต่ก่อนการผ่าตัดระหว่างการผ่าตัดและหลังการผ่าตัดซึ่งวิสัญญี แพทย์จะใช้ยาระงับความรู้สึกแก่สัตว์ป่วยที่มารับการผ่าตัดและทำหัตถการที่จำเป็นต้องใช้ยาระงับความรู้สึกอย่างมีคุณภาพเพื่อให้สัตว์ป่วยปลอดภัยและไร้ความกังวลลดความเสี่ยงได้ อ่ะน่าจะเป็นตำแหน่งแบบ ยาสลบปะ <laughs> ลดเดานะน่าจะเป็นตำแหน่งที่แบบเหมือนกับว่า ทำให้เขา ไม่มีความรู้สึกก็น่าจะฉีดยาชาหรือเปล่าไม่น่ายาสลบแล้วน่าจะยาชาอะไรประมาณนั้นมันคงจะยากมากจริงๆเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะน้องก็เลยแบบโอ้ถึงขั้นแบบเหน็ดเหนื่อยเหลือเกิน ถึงขั้นมาบอกรีวิว honest ตายตายตายอย่างเขียดเลยทีเดียวนะคะ ในระหว่างที่น้องมิกเขาก็แบบว่าฝึกงานไปนะคะเหน็ดเหนื่อยกับการฝึกงาน ตัดมาที่คุณดีเอิร์ธนะคะ ก็ลง IG Story รัวๆเลยนะ เป็น IG Story แบบว่านั่งดูทีวีอยู่ที่ห้องนั่งเล่นใครสักคน ซึ่งไม่ใช่บ้านบางนาอย่างที่เราคุ้นเคยนะคะ คิดว่าน่าจะเป็นบ้านน้องมิกนะคะ ก็มีแบบว่า ถ่ายน้องแมว ถ่ายสมพรกับสมหมาย ก็เลยยิ่งแน่ใจเลยว่าบ้านน้องมิกแน่ๆ แล้วก็มีเซลฟี่ต่างๆนานานะคะ ล่าสุดนะคะ พี่เอิร์ธก็ได้ลงรูปนะรูปตอนแรกอะเซลฟี่เป็น IG Story ใช่ไหม ต่อมาก็คือลงรูปให้เห็นเลยว่าแบบถ่ายกับสมหมายนะ แล้วก็มีแคปชั่นด้วยนะคะว่า cat don't like me อ้าวแมวไม่ชอบฉัน พี่เอิร์ธบอกว่าแมวไม่ชอบฉัน แมวไม่ชอบฉัน แต่ว่า cat owner <laughs> cat owner อาจจะชอบก็ได้นะคะ หรือเปล่า และอย่างที่บอกว่ามีความขิงใช่ไหมที่โรสบอกว่า ดีเอิร์ธก็ขิงเป็นนะคะ ก็นั่นแหละค่ะ มานั่งในบ้านเขาก็ถือว่าขิงมากๆแล้วนะคะ ก็ถือว่าขิงมากๆแล้วนะคะ ล่าสุดตอนประมาณ3ทุ่มกับ4ทุ่มเนี่ย ก็ลง IG Story นะคะ เป็นแบบว่านอนอยู่บนเตียงใครสักคน คือตอนแรกก็เห็นว่านอน เห็นว่าหมอนน่ะก็เป็นแบบปลอกหมอนสีเทาๆดำๆอะไรอย่างเงี้ย แล้วสักพักก็แบบ เหมือนกับซูมออกอะซูมเอาอะให้แบบว่าภาพกว้างขึ้น เห็นว่าที่นอนที่นอนอยู่ห้องห้องนี้ไม่ใช่ห้อง master อย่างที่เราคุ้นเคยนะคะ เอารถดูแล้วแหละว่าน่าจะไม่ใช่ห้องของน้องมิกนะ ไม่ใช่ห้องนอนของน้องมิกในบ้านใหม่ เพราะว่าเห็นอยู่เหมือนกันในรูปต่างๆที่เขาลงมา แต่คิดว่าน่าจะเป็นห้องห้องหนึ่งในบ้านของน้องมิกนั่นแหละนะ คิดว่าไม่น่าจะกลับบางนาแล้วมั้งวันเนี้ย <laughs> ไม่น่าจะกลับบ้านบางนาแล้วมั้ง แล้วก็นั่นแหละเมื่อตอนเย็นตอน6โมงอ่ะ ก็น่าจะไปรับน้องมิกกลับมาจากที่ฝึกงานด้วยนะ เพราะว่าน้องมิกเขาก็ลง IG Story ว่าแบบ มีความสุขอยู่บนเบาะแดงอีกแล้วนะคะ นั่งรถเบาะแดงกลับบ้านมาอีกแล้วก็ชัวร์เลยนะคะ ไม่รู้ว่ามีงานอะไร feel ดูเหมือนวันนี้ไม่ได้มีงานอะไรนะ แต่แบบ feel วันนี้ของคุณดีเอิร์ธเนี่ยก็คือแบบมาดูแลน้องแมวให้ มาดูแลลูกๆให้นะคะ วันนี้ดีเอิร์ธนอนไหน ไม่อยากจะถามละ ดึกขนาดนี้แล้วก็คงจะนอนที่ บ้านหลังใหม่ของน้องมิกนั่นแหละนะคะ ก็อาจจะเป็นห้องห้องนึงที่น้องมิกเคยพูดไว้ใน Clubhouse หรือเปล่าที่บอกว่าจะให้ จะยกให้พี่เอิร์ธห้องนึง คือไม่รู้ว่าจะยกให้จริงๆหรือเปล่า แต่เหมือนพูดเหมือนพี่เอิร์ธขอห้องนึง แบบว่าจะแต่งแนวสแกนดิเนเวียอะไรนั่นแหละ เคยได้ยินมา ก็ไม่รู้ว่าใช่ห้องนี้หรือเปล่านะคะ <laughs> ก็ประมาณนั้น ก็ประมาณนั้น ทุกคนวันนี้ก็เป็นประมาณนี้แล้วกันนะคะ ก็ happy กันไปแล้วสำหรับโมเมนต์ของเอิร์ธน้องมิก ซึ่งมีมาได้เรื่อยๆเลยนะคะสำหรับโมเมนต์เอิร์ธมิกไม่ว่าจะเป็นโมเมนต์เก่าโมเมนต์ใหม่อะไรอย่างเงี้ย ใครอยากให้โรสทำเมาส์โมเมนต์อะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกได้นะคะสำหรับวันนี้ถ้าเกิดว่าโรสพูดอะไรผิดไปหรือทำอะไรผิดพลาดก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนเลยค่ะที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวก่อนค่ะ บ๊ายบาย